เตอร์อินพัทยา เดี๋ยวเราจะไปรีวิวบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ เข้าไปแล้วครับ นี่ครับบ้านพรีเมียมเฮาส์โอ้ไม่ใช่พรีเมียมทาวน์เฮาส์ พัทยาปาร์คนะครับ อ้าวเข้าไปแล้วครับ นี่นะครับบ้าน อันนี้เป็นบ้าน สองหลังติดกันนะครับเราเช่าไว้สองหลัง นี่ประตูเปิดหากันได้เนาะ นะครับ
ไข่เค็มเนาะไอ้กัดนี่ไอ้กัดลืมตุ๊กตาไว้
ประตูเปิดหากันได้นะครับ
ไอ้กัดลืมใช่ไหมล่ะถ้าเกิดไม่ได้เข้าบ้านมาก่อน
เฮ้ยแค่เข้าส้วมเมื่อกี้นี่ อ๋อ นะครับแล้วก็ดูชั้นบนกันครับ
ไปดูชั้นบนนี้
ชั้นบนก็ จะมีอีก2ห้องนะครับ
ห้องนะครับ
ชั้นบนก็เชื่อมต่อกันได้นะครับกับ ฝั่งนู้นเห็นไหมครับกับ ใครมาครอบครัวใหญ่ๆก็เข้า
ตัวใหญ่นะ
ครอบครัวใหญ่ก็เข้ามาพักได้เนาะ
มาพักได้ครับ
แล้วก็เอ๊ะทำไมมีเสียงเอ็กโค
มีเสียงโฮ
เสียงเอ็กโคจากเด็ก
เสียงโฮจากเด็ก
นี่ห้องนอนครับ
นี่ห้องนอนครับ
หนึ่งเตียงเนาะ
หนึ่งเตียงเนาะ
แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นเตียงคู่ เป็นเตียงเล็กเตียง
เล็ก
เตียงคู่
เตียงคู่
เสียงเอ็กโค
เสียงเอ็กโค
ครับ นี่ก็อีกบ้านหนึ่งครับ นี่ประมาณนี้นะครับ